สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับหลักหน่วยล่างสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีด้วยกันสามสูตร เราก็จะได้เลขดับสามเลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้วห้าสิบเก้างวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังให้เพื่อนๆดูผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งจะใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สามบวกด้วยแถวที่สิบสามบวกด้วยแถวที่สิบห้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบหกได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่หนึ่งเดือนสิบมีปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเก้า เก้า สี่ไม่ตรงกับเก้านะครับดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ ไม่ตรงเลยนะครับถ้าเพื่อนๆว่างก็ลองบวกเลขตามสูตรดูนะครับแล้วก็เช็คดูนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า อ่ามาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเมษายน เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือห้า หก แปดไม่ตรงกับหกนะครับดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้จะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลงวดที่สิบหกเมษายน ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองจะใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่เก้าบวกด้วยแถวที่สิบแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบห้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งเดือนสิบปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลงวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเก้า เก้า หกไม่ตรงกับเก้านะครับดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า อ่ามาเช็คผลย้อนหลังกันงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่สิบหก เดือนสี่ที่ผ่านมานะครับก็จะใช้ผลงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ผลการเลขท้ายสองตัวล่างคือห้า หก แปดไม่ตรงกับหกนะครับดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูกันนะครับว่าสูตรที่สองนี้จะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนสี่ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ดังนั้นสูตรที่สองจะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามเราจะใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวที่สิบสี่แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบห้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่หนึ่งเดือนสิบปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเก้า เก้า สองไม่ตรงกับเก้านะครับดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า มาเช็คผลย้อนหลังกันงวดสุดท้ายเลยนะครับ คืองวดที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือห้า หก หนึ่งไม่ตรงกับหกนะครับ ดับหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้จะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่ง สิบหกเดือนสี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ก็จะได้เลขดับสาม ดังนั้นสูตรที่สามจะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขสามนะครับ สรุปนะครับ คลิปนี้เราจะได้เลขดับหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสามนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ